สวัสดีค่ะ วันนี้ใครที่มีปัญหาหัวล้านผมร่วงมาก ขอให้ดูคลิปจากความรู้ของดร.ศิระในบังกะลอก่อนนะคะ เพราะว่ามีการวิจัยแล้วว่า วิธีนี้จะช่วยให้ผมขึ้นเร็วขึ้นแข็งแรง แล้วก็ต่อต้านรังแคด้วยค่ะ โดยการใช้น้ำของใบมะละกอนะคะ เพราะว่าเขาวิจัยแล้วว่าคาเพนในน้ำมะละกอเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการขจัดสิ่งสกปรกแล้วก็น้ำมันออกจากหนังศีรษะได้อย่างเกลี้ยงเกลา เหมือนกับเป็นการบำรุงผม แล้วก็ครีมนวดผมสูตรธรรมชาติ จะช่วยป้องกันหัวล้านและผมบาง มันจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผม เพราะว่ามีวิตามิน A C E K และ B มีแคลเซียม โซเดียม และธาตุเหล็ก มีส่วนในการกระตุ้นเกล็ดเลือด มันจึงช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผม จากการวิจัยนะคะ เขาก็จะใช้คาเปนเนี่ยที่มาจากน้ำมะละกอเนี่ยเป็นส่วนผสมของแชมพูแล้วก็ครีมนวดเพื่อกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม ในทางยุโรปเขาจะนิยมใช้แชมพูชนิดนี้กับคนที่มีปัญหาหัวล้าน เพื่อจะขจัดน้ำมันออกแล้วก็เหมือนหนังศีรษะก็จะแข็งแรงกระตุ้นการงอกใหม่นะคะ สูตรนี้เราก็จะใช้น้ำสกัดของมะละกอนะคะ แล้วก็เอาไปกรอง แล้วก็เพิ่มน้ำมันมะกอกลงไป 2 ช้อนชา น้ำมันมะกอกจะช่วยเพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นให้กับหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะคะ ใช้ได้ดีสำหรับคนที่มีปัญหาสะเก็ดบนหนังศีรษะเป็นแผล หรือว่าผมร่อนหลุดร่วงเป็นรังแคมากๆเลยนะคะ ก็คือเราจะใช้น้ำตัวนี้หมักลงไปบนเส้นผมก่อนที่จะสระทิ้งไว้ประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมง ทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้ง ใช้ทาลงไปนะคะ ให้ซึมลึกเข้าไปในหนังศีรษะ แล้วก็ผมก็ค่อยๆไล่ไปให้ทั่ว ที่สำคัญนะคะ ให้นวดกระตุ้นเส้นผมด้วย เพราะเหมือนกับเราได้ออกกำลังที่หนังศีรษะ ทำติดต่อกันประมาณ 3 เดือนนะคะ สูตรนี้จะเป็นการป้องกันหัวล้านและผมบางที่ได้ผล แล้วก็สามารถขจัดรังแคด้วย จะช่วยให้ผมเงางามและมีสุขภาพดีค่ะ ถ้าน้องๆมีอะไรจะปรึกษาก็ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะ และก็ช่วยกดติดตามเพจสาระดี Herbs for Health Family พร้อมทั้งกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ